โอ้พี่นายกใส่กางเกงไอ้นี่นะ ใส่กางเกงฟ้า
ขออนุญาตได้เริ่มการประชุมกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครั้งที่1/2568
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะให้โปรโมทกางเกงของแต่ละจังหวัดนะคะเมื่อกี้มองไม่ทันว่าทางรัฐมนตรีตรงนี้ใส่หมดแล้วไม่แน่ใจทุกท่าน ทางกรรมการใส่แล้วใช่ไหมคะเห็นไกลๆไม่ได้ใส่เหรอคะ เอ๊ะมีท่านเลขาธนวัฒน์ใส่หรือเปล่าคะ ก็จริงๆอยากให้โปรโมทเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของกางเกงนะคะของทุกจังหวัดเพราะจริงๆ ตัวดิฉันเองที่คุยกับทางคุณหมอไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีเรื่องของกางเกงแต่ละจังหวัดที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีสีสันที่สวยงามมีเอกลักษณ์ประจำจังหวัดนะคะ ก็ ล่าสุดก็ได้กางเกงมาประมาณ50กว่าตัวนะคะให้เลือกว่าจังหวัดไหนจังหวัดไหนตัวดิฉันเองก็ไม่อยากจะเลือกเป็นจังหวัดอะไรนะคะก็จับสีที่คิดว่าจะใส่กับเสื้อสูทเพราะเดี๋ยวจะคิดว่า bias จังหวัดนั้นอะไรจังหวัดนี้การเมืองสสไม่มีนะคะก็เราจับสีที่เราอยากจะใส่กับเสื้อผ้าที่จะ matching เท่านั้นเองนะคะก็ ดีใจที่วันนี้เห็นรัฐมนตรีหลายท่านก็สนับสนุนในเรื่องของกางเกงประจำจังหวัดด้วยช่วงสงกรานต์เราก็อยากจะให้ใส่กางเกงของประจำจังหวัดกันหรือว่าจังหวัดเพื่อนบ้านจังหวัดอื่นๆมีใครมีเพื่อนจังหวัดไหนหรือใครได้ซื้อกางเกงจังหวัดไหนก็ช่วยกันโปรโมทแล้วก็ช่วยกัน สนับสนุนนะคะความ เขาเรียกว่าอะไรภูมิปัญญาชาวบ้านการดีไซน์ของจังหวัดต่างๆก็สนับสนุนคนในจังหวัดต่างๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจค่ะแล้วครั้งนี้เองค่ะก็เป็นการประชุมซอฟต์พาวเวอร์ครั้งแรกนะคะในส่วนของปีนี้ต้องขอขอบคุณปีที่ผ่านมานะคะที่ทุกท่านทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่แล้วก็ยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยได้จริงๆในหลายๆด้านเราก็เห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะผ่านการท่องเที่ยวผ่าน ซอฟต์พาวเวอร์ในด้านต่างๆเนี่ยก็ทำให้ต่างชาติเข้าใจ แล้วก็ชอบในซอฟต์พาวเวอร์ของเรามากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวดิฉันรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ความร่วมมือทั้งจากภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันก็คงไม่ออกมาเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนแล้วก็น่าประทับใจแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายค่ะแล้วก็แน่นอนว่าปีนี้เราก็ยังจะร่วมกันทำงานต่อไปให้ซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะคะไปสู่สายตาชาวโลกแล้วเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลกต่อไปอย่างแน่นอนค่ะก็ขออนุญาตให้คุณหมอ ดำเนินงานต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับพร้อมนะครับ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ
โอเคค่ะ